การไหว้ศาลพระพรหมเพื่อให้สำเร็จทุกอย่างสมใจปรารถนา นิยมไหว้ให้ครบทั้งสี่ทิศ แต่ด้วยปัจจุบันด้วยเวลาและหน้าที่การงานทำให้คนส่วนใหญ่นิยมไหว้แค่ทิศด้านหน้าเพียงทิศเดียว การไหว้พระพรหมในครั้งนี้จะเป็นฉบับคนมีเวลาน้อยก็คือเราจะไหว้รวมข้างหน้าเพียงครั้งเดียว และเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง มีขั้นตอนอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ สำหรับการเตรียมของไหว้ศาลพระพรหมในครั้งนี้ เราสามารถเตรียมของได้เหมือนปกติทั่วไปที่เราเตรียมได้เลยค่ะ แต่ว่าเราจะใช้ธูปแค่เก้าดอกเท่านั้น และเทียนสองเล่ม ในการเตรียมของไหว้พระพรหมเนี่ย เราจะใช้เป็นดอกไม้ กำยานหรือธูป อาหาร แล้วก็ผลไม้ค่ะ ในส่วนของดอกไม้นี่ก็จะเป็นพวกดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ อย่างดอกมะลิ ดอกดาวเรือง ดอกบัว ได้ทั้งนั้นค่ะ กำยานหรือธูปได้เช่นกัน อาหารนี่จะเน้นเป็นพวกขนมหวานและผลไม้นะคะ เราห้ามถวายเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาดค่ะ อันนี้แนะนำนะคะ ห้ามเด็ดขาด ผลไม้นี่ถวายได้ทุกชนิดเลยค่ะ แต่ที่แนะนำแล้วไหว้กันบ่อยๆเลยก็จะเป็นมะพร้าว สาลี่ ชมพู่ กล้วย เพราะว่าผลไม้พวกนี้ สื่อความหมายที่ดี ถือว่าเป็นผลไม้มงคลค่ะ สำหรับการไหว้พระพรหมแบบรวมในครั้งเดียวนี้นะคะ เราใช้ธูปเก้าดอกค่ะ และเทียนสองเล่ม และเราจะจุดได้ทั้งกำยานธูปประทีปเทียนจุดได้หมดเลยค่ะ รวมทั้งของไหว้เราก็ใช้เพียงแค่ชุดเดียวก็ได้ค่ะ เมื่อเราเตรียมของพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ สงสัยกันไหมคะว่าเราจะไหว้พระพรหมกันวันไหน การไหว้พระพรหมนั้นสามารถไหว้ได้ทุกวันเลยค่ะ ตามความเหมาะสมและความสะดวกของผู้ไหว้ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ มีความเชื่อว่าเราจะไม่ไหว้พระพรหมกันในวันพระค่ะ เนื่องจากพระพรหมนั้นจะเสด็จไปปฏิบัติธรรม ทำให้ไม่ได้ยินคำขอของผู้ไหว้ค่ะ และขั้นตอนในการไหว้พระพรหมนะคะ เราจะต้องสวดบทบูชาพระพิฆเนศก่อนทุกครั้งค่ะ การกล่าวคาถาบูชาพระพิฆเนศเนี่ย เพื่อเป็นการขอความสำเร็จในด้านต่างๆ ให้มีโชคมีลาภและทรัพย์สินเงินทองให้สมดังหวังปรารถนาค่ะ และเราสามารถจุดธูปเก้าดอกเทียนสองเล่ม นำของไหว้เนี่ยมาวางไว้หน้าศาลพระพรหม แล้วก็กล่าวบทสวดตามนี้ได้เลยค่ะ คาถาบูชาพระพิฆเนศ โอมสีคเนสายะนมหา คาถาบูชาพระพรหมแบบย่อ โอมอหัมปรัมมาอัสมิ คาถาบูชาพระพรหมแบบเต็ม โอมปะระเมสะนะมัสการัม องการะนิสวะรังพรมเรสยัม ภูมิปัสสวะวิษณุ ไวยทานโมโทติ ลูกปัมทระมายิกยานัง ยะไวยลาขมุลัมสถานันตระวิมุสตินันนมัตเตนมัตเตจะอาการังตะโถวาจาเอตามาตารยัตตมันตรามา กัตถนารัมลาจะสารวะปฏิตัม สัมโพภกลโลทิวะทิยามมตัมยะ คาถาบูชาพระพรหมทางพุทธ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คาถาบูชาพระพรหมเพื่อความสำเร็จ โอมพรหมเนยนามะ องค์การพินทุ นาถังอุปันนาถัง สุอาคโต ปัญจปทุมมัง พรหมาสหัมปตินามัง ทิสวา นะโมพุทธายะวันทนัง เมื่อเราท่องบทสวดมนต์เสร็จแล้ว ก็อธิษฐานขอพรเป็นภาษาไทย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ในการไหว้พระพรหมหากเราไม่แน่ใจว่าเป็นทางพราหมณ์หรือทางพุทธ เราสามารถสวดคาถาบูชาบทใดบทหนึ่งก็ได้ หรือจะสวดทั้งสองแบบก็ได้เช่นกันค่ะ